หวานจนเขิน อั้มเคียงข้างภรรยาไม่ห่าง นัทมีเรีย หลังคลิปกรี๊ดบนเวทีกับเต๋า พ่อสามีไมโครเวฟมาเลย อั้มอธิชาติได้โพสต์คลิปไปให้กำลังใจนัทมีเรียภรรยาขึ้นคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์แกรมมี่ RS Concert พร้อมระบุแคปชั่นว่ามาเทรนเด็กก่อนขึ้นคอนเสิร์ต 90 เรียกว่ามีแต่โมเมนต์หวานนัวเนียใกล้ชิดอยู่ข้างภรรยาตลอดเวลา ขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับต่างแห่ชมสาวนัทว่าสวยมากโดยก่อนหน้านี้มีคลิปจากเวทีเรียกเสียงกรี๊ดนัทมีเรียขึ้นร้องเพลงรักไม่ช่วยอะไร โดยบอกว่าเพลงนี้แต่งให้ผู้ชาย RS ก่อนที่เต๋าสมชายจะเดินขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงด้วยกัน ทั้งยังมีโมเมนต์ประทับใจแฟนๆกับมิตรภาพสวยงามของทั้งคู่ กับบทสนทนาบนเวทีที่เรียกเสียงกรี๊ดพร้อมทั้งยังร้องเพลงโลกทั้งใบด้วยกันอีกด้วย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ